ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า พี่หมีใหม่มาแล้ว Patch สิบจุดสิบเอ็ด เราพร้อมกับ Volibear โฉมใหม่ที่สามารถหยุดป้อมได้ด้วยนะ ซึ่งไม่รู้อนาคตจะถูกนำออกหรือเปล่าแซวแล้วนะ และ skin theme Astronaut อย่าง Astronaut Poppy Astronaut Gnar และ Astronaut Bard spoil skin เหล่านี้ทำมาเพื่อ TFT Patch สิบจุดสิบสอง นะเออ เอาล่ะ ไปดูกันเลยก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Fatal Stick Passive ตัวปลอมหุ่นไล่กาจะอยู่นานขึ้น หนึ่ง วินาทีเพื่อให้หลอกให้ตายใจว่าตัวจริงหรือตัวปลอม skill Terrify หุ่นไล่กาตัวปลอมสามารถหลอกด้วยการใช้ skill นี้ได้แล้ว skill Bountiful Harvest ความเสียหายต่อ minion จะทำได้ดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ Rework มายังไม่มี nerf เลยแฮะ Gangplank อัตราความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามสอง หน่วยครับ มีแค่นี้ Graves skill End of the Line การยิงครั้งแรกของ skill นี้จะบวกโบนัส เอ ดี ลดลง ศูนย์จุดสอง หน่วย nerf มานิดนึงช่วงนี้ฮิต meta เหลือเกิน Hecarim skill Rampage damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นในรูปแต่ใช้ใส่ minion จะเบาลงแทนนะ เอามาช่วยฟาร์มเริ่มต้นเกม Janna skill Zephyr damage เบาลงในทุกเลเวลอยู่ไปเลเวลแรก skill ล็อกหัวตอดง่ายใช้ง่ายโดนไปตามระเบียบ Kai'Sa skill Arcane Rain Damage Ratio เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หน่วย skill Killer Instinct ระยะการใช้งานจะไกลขึ้นที่ขั้นที่ สอง และขั้นที่ สาม แอบ buff เบาๆมาหลาย patch แล้วนะตัวนี้ Lux skill Lucent Singularity จะ slow มากขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีหลังจากการระเบิด skill ครั้งที่ สอง Syndra skill Scatter the Weak cooldown เพิ่มขึ้น สอง วินาทีในทุกเลเวลเพื่อให้เธอสะบัดลูกบอลได้ถี่ขึ้นน้อยลง Talon skill Noxian Diplomacy ใช้ mana มากขึ้น สิบ หน่วยและจะ heal ได้ลดลงช่วงต้นเกมถ้าหากสังหารได้จาก ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด เหลือ สิบถึงเจ็ดสิบ หน่วยต่อเลเวล ใน patch สิบจุดสิบเอ็ด Riot ได้ลงความเห็นแล้วว่า เอ ดี ซี ทั้งหมดควรถูก buff โดยตัวที่ถูก buff มีดังนี้ Aphelios Ashe Katarina Draven Ezreal Jhin Jinx Kai'Sa Kog'Maw Miss Fortune Sivir Twitch Varus Xayah โดยตัวที่พูดมาทั้งหมดจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบ หน่วยและอัตราการเติบโตของชีวิตเพิ่มขึ้น สอง หน่วย และยังมี เอ ดี ซี ที่ถูกชอบหยิบไป solo lane อย่าง Lucian passive ในการยิงครั้งที่ สอง จะติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ Kalista skill Sentinel จะทำความเสียหายตาม max เลือดได้ดีขึ้นช่วงต้นเกม และการใช้ skill นี้เมื่อกดใช้จะไม่เสีย mana อีกต่อไป Vayne skill Tremble จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวล Tristana อัตราความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สองสาม หน่วย ไอเทม ไอเทมที่เป็นส่วนผสมของ Zeal ทั้งหมดจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ patch สิบจุดสิบเอ็ด ในโหมด Summoner Rift เป็น patch ที่สั้นเช่นเคยและ buff เอ ดี ซี ให้มีจุดยืนมากยิ่งขึ้นไม่ใช่โดนเข้าทีแล้วหายไปเลย ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch สิบจุดสิบเอ็ด สำหรับโหมด TFT ได้มีกาแล็กซี่ใหม่อย่าง Little Little Legend โดย Little Legend ของเราจะมีเลือดแค่ แปดสิบห้า หน่วยแค่นั้นเอง ส่วนตารางแต่ละกาแล็กซี่ที่เราพบจะเป็นดังนี้ถ้าเทียบจาก patch ที่แล้วเกมปกติอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ได้เจอกาแล็กซี่แปลกๆมากยิ่งขึ้น เผ่าและคลาสต่างๆ ถูกปรับดังนี้ห้วงเวลาที่ สี่ unit และ หก unit ได้รับความเร็วโจมตีที่ไวขึ้น หน่วยแทรกซึมจะกระโดดทันทีแทนที่จะ delay ช่วงเริ่มการต่อสู้ การปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier หนึ่งแคทเธอรีน skill เบาลงที่ สาม ดาวเกรฟ skill ที่ทำให้มองไม่เห็นจะอยู่สั้นลงที่ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาวจาวันโฟ skill ที่เพิ่มความเร็วโจมตีลดลงที่ สาม ดาวคาซิก skill จะเบาลงที่ สาม ดาวซายาการใช้ mana ห้าสิบ เปลี่ยนเป็นใช้ mana เจ็ดสิบ หน่วยแทน tier สอง บิทแครง skill จะเบาลงที่ สอง ดาวและ สาม ดาวลูเชียน skill แรงขึ้นที่ สาม ดาว tier สามมาสเตอร์ยีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หน่วย tier สี่โชแกะจากมี mana เริ่ม ห้าสิบ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เปลี่ยนเป็นเริ่ม เจ็ดสิบห้า ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแทน เคลก่อนไล่ skill จะใช้ mana มากขึ้น สิบ หน่วย ไอเทม Last Whisper จะเจาะเกราะได้ลดลงเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อนเจาะเกราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Patch สิบจุดสิบเอ็ด ในโหมด TFT เป็นการ nerf ส่งท้ายก่อนเข้าช่วง Mid Update TFT Set สาม spoil patch หน้ามีการลบ unit และเพิ่ม unit อีกมากมายรอชมกันได้เลย ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือแต่เต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe และแชร์ก็ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ